ทักทายยามบ่ายเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบทุกคนอีกแล้วนะคะ บ้านสวนไร่นา แต่ว่าวันนี้พักบ่ายเราจะพาทุกคน มาปอกกล้วยกันนะคะ ปอกกล้วยเพื่อที่จะเอาไว้ทอดนะคะ เป็นกล้วยหักมุกที่เราได้มาจากที่นานะคะ ที่นา ที่ไร่ของเรานะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่า กล้วยนะคะ กล้วยหักมุกที่เรานำมาเนี่ยหวีจะเป็นยังไง นี่เลย หวีนี้ หวีค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ กล้วยเขาก็เริ่มแก่จัดแล้วนะคะ เราก็ตัดมาจากสวนจากไร่ของเรานะคะนำมาปอก แล้วก็เนื้อเหลืองดีด้วยนะคะ เนื้อเหลืองด้วยเดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่าเหลืองๆเป็นยังไง อันนี้ปอกไปสองลูกแล้วนะคะ ปอกลูก นี่ลูกเขาก็จะประมาณนี้เหลืองๆแล้วนะคะ ปอกไปสองลูกแล้ว แล้วก็ อันนี้ลูกที่กำลังจะปอก เนื้อเขาก็ร่อนๆนะคะร่อนแล้ว เนื้อเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยติดเปลือกเท่าไหร่ เริ่มร่อนแล้วนะคะ ปอกง่าย เราก็จะมีการใช้มีดกรีดก่อนนะคะ มีดกรีดกรีดตรงนี้ กรีดรอบเปลือกเลยนะคะ รอบลูกเลย แล้วก็ค่อยๆแซะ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 เขานะคะ รอบเปลือกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปปอกกล้วยให้ดูกันนะคะ ทุกคน นี่เลยเราก็ค่อยๆแงะนะคะ ค่อยๆแงะกล้วย เปลือกกล้วยที่เรากรีดเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะปอกง่ายนะคะ เพราะว่ากล้วยจะค่อนข้างแก่นะคะ แก่จัดก็เลยปอกค่อนข้างง่าย นี่เลยก็เลาะๆออกมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดูลูกต่อไปนะคะ ที่เราจะปอก น้ำที่เรา ใส่ถังไว้ก็จะเป็นน้ำที่แช่น้ำเกลือไว้นะคะ น้ำเกลือหรือไม่ก็ใครมีมะนาวมีมะกรูดก็สามารถบีบมะนาวบีบมะกรูดนะคะทำการแช่ได้ ของเราก็ช่วงนี้มะนาวไม่มีนะคะ มะนาวแพง มะกรูดก็ไม่มีด้วยนะคะ ก็เลยต้องใช้เป็นเกลือนะคะ เกลือใส่ ไปในน้ำนะคะ แล้วก็เราก็ปอกแบบนี้เลย กรีดเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยๆปอกค่อยๆเลาะไปนะคะ กล้วยแก่จัดจะค่อนข้างร่อนนะคะ จะไม่ค่อยติดลูกเท่าไหร่ เราก็ปอกแบบนี้เลย บอกแล้วก็นำลงไปแช่นะ วันนี้ก็จะมีแค่ประมาณสักสี่หวีได้นะคะ สี่หวี เราก็ปอกให้หมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไว้ทำกล้วยหวานหรือไม่ก็ เป็นกล้วยเขย่ากล้วยบาร์บีคิวก็ได้นะคะ นี่เลย กล้วยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงไปปอกกล้วยกันก่อนนะคะ ปอกให้เสร็จเลย นี่ก็เป็นกล้วยนะคะ ที่เราปอก ปอกเสร็จแล้วบางส่วนนะคะ ปอกไปประมาณสักสองหวีได้นะ สองหวีสามหวีได้ก็ได้หลายลูกเหมือนกันนะคะ ลูกใหญ่ๆเลย นี่เลย ล้างแบบนี้ก็จะขาวสะอาดนะคะ ตอนนี้ยังปอกไม่เสร็จนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะไปปอกกล้วยต่อนะคะ พอปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปใส่ถุงกันค่ะ ใส่ถุงมัดปากถุงให้เรียบร้อย แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นสักคืนนึงนะคะ วันพรุ่งนี้หรืออาจจะเป็นวันมะรืนก็ได้นะคะ เราก็จะนำมาทอดกัน นะคะ จะเป็นกล้วยเขย่านะคะ หรือว่าจะเป็นกล้วย หวานก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวปอกให้เสร็จก่อนนะคะทุกปอกกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน นี่เลยเราก็นำกล้วยขึ้นมาจากน้ำน้ำเกลือนะคะ ที่เราแช่แช่ไว้หรือว่าน้ำมะนาวนะคะ ที่เราแช่ไว้ แต่วันนี้แช่เป็นน้ำเกลือนะคะ กล้วยก็จะสะอาดแบบนี้เลยนะคะขาวๆสะอาดแต่อาจจะไม่ขาวมากเท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนพวกน้ำมะนาวหรือว่าน้ำมะกรูดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำถุงนะคะ อาจจะเป็นถุงหูหิ้วอ่าเป็นถุงหูหิ้วหรือว่าเป็นถุงที่ อันนี้จะเป็นถุงขนมนะคะ เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมาใส่ แล้วก็นำยางมามัดปากถุงแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นกันต่อไปนะคะ ใส่ถุงเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับมัดปากถุงแล้วนะคะ นี่เลยจะเป็นถุงลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็มัดปากถุงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนำไปแช่ตู้เย็นกัน แล้วก็ค่อยนำไปทอดกันนะคะ อีกวันหนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นวันถัดไปก็ได้นะคะ